มาพูดคุยกับทางพี่ปุ๊กันวันนี้พี่ปุ๊สวัสดีครับ
สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
พี่ปุ๊เชิญเลยครับ
ครับก็วันนี้ก็เป็นตัวไทยออยล์นะครับเรายัง maintain outperform นะครับ target price 62บาท50 สตางค์นะครับ เป็น earning preview สำหรับไตรมาส 2ผมเชื่อว่าสำหรับไทยออยล์ไตรมาสนี้เนี่ย คนน่าจะเซอร์ไพรส์กัน นะครับตลาดน่าจะเซอร์ไพรส์กัน
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็นในพวกสิงคโปร์ GRM เนี่ยมันอยู่ 3 เหรียญกว่า 2 เหรียญ3 เหรียญมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ราคาน้ำมันเนี่ยก็ปรับตัวลดลงมานะครับเราก็คิดว่าโอเคแหละงบของไทยออยล์เนี่ยน่าจะอยู่ใกล้เคียงศูนย์นะครับแต่พอเราได้มีการพูดคุยกับผู้บริหารแล้วก็สอบถามเนี่ยเอาเป็นว่างบในไตรมาสนี้เนี่ยยังดีต่อเนื่องนะครับ
โอเค
โดยเราประเมินนะครับในไตรมาส2เนี่ยน่าจะมีกำไรสุทธิเนี่ยประมาณสัก 5,100 ล้านบาท นะครับ ดีขึ้น 353% year on year แต่ลดลง 14% Q on Q นะครับ
ครับ
ที่กำไรเนี่ยมันยังดีอยู่เนี่ยนะครับหลักๆแล้วเนี่ยมันมาจากรายการพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นเดิมเนี่ยเราคิดว่ามันเป็น oil inventory loss แน่นอนเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามันเป็น oil inventory gain นะครับประมาณ 2,400 ล้าน นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของการ book extra gain มาจาก bond buyback นะครับก็คือการซื้อหุ้นกู้คืนก่อนกำหนดเนี่ยอีกประมาณพันล้านบาท นะครับแล้วก็มีกำไร oil hedging อีกนิดหน่อยประมาณ 100 ล้านบาท เพราะฉะนั้นเนี่ย3ตัวเนี้ย 3,500 ละ นะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ โดยในส่วนของ core earning เนี่ย เดิมเนี่ยเราคิดว่ามันจะ ใกล้ๆศูนย์นะครับเพราะว่าไอตัวสิงคโปร์ GRM มันอยู่แค่3เหรียญ50 เองนะครับ กลายเป็นว่า ตัว core earning เนี่ยน่าจะได้ประมาณสัก 2,000 ล้าน นะครับ
อืม
2,100 ล้าน ลดลง 27% year on year แล้วก็ 70% Q on Q แต่ตัวที่มาช่วยเนี่ยก็คือ aromatic นะครับที่เราเคยบอกว่ามัน bottom ไปแล้วล่ะนะครับแล้วมันน่าจะฟื้นในปีนี้ แล้วก็เราเริ่มเห็นสัญญาณของมันเนี่ยว่ามันเริ่ม contribute ให้กับไทยออยล์เนี่ยได้ค่อนข้างมีนัยยะนะครับ โดยในส่วนของ Lube Base แล้วก็ Aromatic เนี่ยรวมกันเนี่ย contribute ให้กับ GIM ของไทยออยล์เนี่ยอีก2เหรียญ50นะครับกลายเป็นว่าเมื่อกี้ GIM ประมาณ3เหรียญ90นะครับบวกอีก2เหรียญ50เนี่ยนะครับกลายไปประมาณเกือบกับ6เหรียญซึ่งมันเกิน break even ไปไกลมากนะครับเราก็เลยเห็น core earning เนี่ยของเขาเนี่ยมีกำไรสูงถึง 2,100 ล้านนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในเชิงของ Outlook นะครับ Quarter 3เนี่ยเราเชื่อว่า Core Earning น่าจะดีต่อเนื่องนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย GRM มันดีขึ้นอีก 50 เซนต์แล้วเราเชื่อว่ามันจะดีขึ้นอีก นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนของ Aromatic อาจจะ soft ลงมาบ้างนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่ เหมือนกับว่าแย่ง feedstock กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนของ
อืม
Aromatic เนี่ย ก็จะแพงขึ้น เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์ใช่ไหมครับแก๊ส demand ของน้ำมันเบนซินเยอะ มันก็จะมีคนเนี่ยแย่งเอาไปผลิตเป็นน้ำมันเบนซิน นะครับ โดยภาพตรงนี้เนี่ย core earning อาจจะดีขึ้นแต่ net profit เนี่ยน่าจะน้อยลงนะครับในเชิง Q on Q เพราะว่าไอ้พวก oil inventory gain พวก extra gain จากการซื้อคืนหุ้นกู้เนี่ยน่าจะหายไป นะครับ key สำคัญของไทยออยล์นะครับก็คือในเรื่องของ Project CFP เนี่ยเราเชื่อว่ามันจะ delay นะครับคือเดิมเนี่ยมันน่าจะขึ้นได้เนี่ยทุก unit เนี่ยภายใน ต้นปีหน้า นะครับก็คือประมาณไตรมาส1ปี 25 แต่จากการอัปเดตกับผู้บริหารล่าสุดเนี่ยไตรมาส1ปี 25เนี่ย ตัว หอกลั่นน้ำมันดิบน่าจะขึ้นได้ นะครับ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอตัวที่สำคัญที่สุดก็คือ hydrocrack เนี่ย น่าจะขึ้นหลังจากนั้น ซึ่งถ้าโชคดีเนี่ย ก่อสร้างแล้วเสร็จในช่วงไตรมาส2 test run commissioning ปุ๊บแล้วขึ้นได้เลยเนี่ยเร็วสุดเนี่ยก็น่าจะครึ่งปีหลัง นะครับแต่ถ้าเอาแบบ conservative conservative เลยเนี่ยการ test run เนี่ยที่เราเห็นกันมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันใช้เวลา 6-9 เดือน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นไตรมาส 4 หรือไตรมาส 1 ปี 26 เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีหน้าเนี่ยก็พูดได้เลยว่ามันจะเป็นเหมือนกับโรงกลั่น ตัวอื่นๆทั่วไปนะครับที่ไม่ได้มีขยายอะไรมากนักนะครับ ตลอดทั้งปีหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เล่นบนธีมของ GRM เป็นหลัก ซึ่งตัวไทยออยล์เนี่ยก็ยังมี middle distillate ที่เยอะนะครับแล้วถ้าดูสต็อก ของน้ำมันสำเร็จรูปทั่วโลกเนี่ย middle distillate เนี่ย relative แล้วก็ยังต่ำกว่าตัวน้ำมันเบนซิน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยยัง maintain outperform ตัวไทยออยล์ target price 62.5
อืมพี่ปูครับผมถามนิดนึงก่อนหน้าที่เราได้คุยกับผู้บริหารเนี่ยผมเชื่อว่า consensus call อ่ะส่วนใหญ่คงบอกว่าไทยออยล์ Q2 อ่ะไม่ดีเลย
ใช่ครับ
นะครับ คำว่าไม่ดีเลยนี่พี่ปุ๊คิดว่าก่อนหน้าที่พี่ปุ๊ได้คุยอ่ะติดลบเลยไหมพี่หรือแบบ1,000
ตอนแรกผมคิดว่าติดลบเลย เพราะว่า GRM อ่ะสิงคโปร์เนี่ยมัน
โอ้โฮ
3 เหรียญกว่า
อืม
นะครับ ซึ่งไทยออยล์เนี่ยพอใน middle distillate หรือว่าไอส่วนต่างราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยมันลดลงมาค่อนข้างมีนัยยะจาก 20 เหรียญเหลือ 15 เหรียญ
อืมใช่เพราะ spread เราเห็นทุกสัปดาห์ที่พี่ปุ๊รายงานอะ เออ
ใช่ ตัวเนี้ยมันก็หมายความว่าความพรีเมียมจากสิงคโปร์เนี่ยมันจะลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราก็เลยมองดูว่าเอ้ยมันน่าจะได้สัก3เหรียญ50 ซึ่งมันใกล้กับ break even มาก แล้ว stock loss เติมเข้ามา
อาใช่
FX loss เติมเข้ามา มันน่าจะติดลบเล็กน้อย หรือถ้าบวกก็บวกน้อยมาก แต่ว่าพอมาดูเนี่ยดูเฉพาะ
อืม
core เนี่ยก็เซอร์ไพรส์ละ 2,000 นะครับ 2001เนี่ยอันเนี้ยมาจาก
อืม
aromatic เลย นะครับที่มันดีกว่าที่คาด นะครับแล้วก็ในส่วนของ
ครับ
oil inventory gain เนี่ยอันเนี้ยเซอร์ไพรส์ของจริง เพราะว่าเดิมเนี่ยเราคิดว่ามันจะเป็น inventory loss นะครับเราก็ถามเหตุผลว่าทำไมมันเป็น inventory gain ก็พูดง่ายๆนะครับ เพราะว่า quarter หนึ่งพอมันมีshutdown ACDU ตัวใหญ่ไปอ่ะการซื้อ crude การซื้อน้ำมันดิบเนี่ยมันเพี้ยนหมดเลย
อาเข้าใจ
นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นน้ำมันดิบ พอสิ้นไตรมาสหนึ่งเนี่ยที่จะมาเป็นต้นงวดของไตรมาสสองเนี่ยมันเลยกลายเป็นน้ำมันดิบเอาช่วงเดือนมกราซึ่งราคามันยังต่ำอยู่ไง
โอเคเข้าใจแล้ว
มันก็เลยไม่เกิด loss เกิดขึ้นอะไรแบบนี้ นะครับ
ได้ครับแล้วจริงๆเมื่อวานนี้ก็ราคาลงมาเปิดโอกาสให้ซื้อนะครับเส้นเฉลี่ยของค่าเส้นเฉลี่ยของ EMA ลงมากดใกล้เคียงบริเวณประมาณสัก52บาท50ถึง53บาทนะครับก็คิดว่าราคาหุ้นเมื่อวานลงมาแรงนะครับเป็นโอกาสในการทยอยซื้อสะสมสำหรับนักลงทุนระยะกลางนะครับวันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊มากครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ